ได้จ้า
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
แป๊บนึงรอพี่เบิร์ดแป๊บนึงค่ะ
เครื่องมันเครื่องมันเอ๋ออะไร
แจ็ค
มันเอ๋อแป๊บนึง
ทำไม
แม่ไม่ให้
ไม่ได้ก็บอกเราทีเดียวเลยไม่อยากได้นั่นไง
พี่แจ็คไม่โกรธหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ที่รักเขาจะถามพี่บอกว่ารอทีเดียวดีกว่ามันหลายคนแล้วมันนั่นนะแจ็ค
อ๋อ
เพราะแจ็คเห็นตั้งแต่แรกเดินเข้าไปไง
อ่า
พร้อมไหม
โอเคไปครับ
พี่เต้คะขออนุญาตถามถึงว่าพี่เต้เป็นคนแต่งหน้าศพให้อ๋อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความตั้งใจของเราที่อยากจะทำ
คือมันเป็นความตั้งใจที่พี่เต้ตั้งใจอยากทำให้น้อง เพราะว่าตัวพี่เต้เองกับน้องอ่ะคือสนิทกันมาก ไม่ได้ ใช้คำว่ามากอ่ะเกินยี่สิบกว่าปีได้อย่างเงี้ยค่ะ รู้จักกันนะคะ แล้วก็ก็เลยแบบว่าเออนะ ก่อนที่น้องจะเข้าโรงพยาบาลงานสุดท้ายคือเจ็ดสี่คอนเสิร์ตเออ บิ๊กซีพระรามสองก็น้องบอกว่าพี่เต้ครับผมขอคืนคิวที่อันนี้อีเวนต์ต่างๆว่าอีกหลายคิวที่คืนคิวมาว่าผมไม่สบายบอกว่าก็คืนไปสิก็ไปรักษาตัวให้หายเดี๋ยวค่อยกลับมาทำงานแล้วพี่เต้เห็นว่าเออเนี่ยน้องเขาก็เอางี้ดีกว่าน้องก็คือให้งานเราตลอดอะเราถือว่าเราอยู่วงการเราก็ช่วยกันนั่นคือ น้องเราก็อยากแต่งหน้าให้ให้น้องอะคือครั้งสุดท้ายที่ ที่พี่เต้จะทำให้ได้คือน้องก็คือน้องบอกว่า น้องหล่อเหมือนเดิมทุกอย่าง
ในตอนที่แต่งหน้าค่ะได้พูดอะไรกับอ๋อมไหม
พี่เต้พูดค่ะพูดพูดบอกว่า เออก็ ขอให้ลูกเรียกเขาจะเรียกพี่เต้ว่าแม่ ลูกขอให้ลูกไปเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์ แล้วก็ขอให้ ทำให้วงการบันเทิงไทยเนี่ยกลับมาฟื้นฟูดังดารามีละครเล่นเหมือนเดิมนะ อะไรก็ขอเขาไปแล้วก็ช่วยช่วยต่างๆก็ขอพรเหมือนกันแต่แต่ว่าตอนแต่งไปก็คือกั้นเพราะกลัวน้ำตาจะจะหยดใส่น้องเหมือนกันก็คือต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีก็มี น้องอุ๋มที่ที่พี่เต้คุยด้วยแล้วก็คุณแม่เขาก็ยืนเราเขาก็ขอบคุณอะไรเงี้ย พี่เต้ก็ถือว่า ทำให้น้องดีกว่านะตรงนี้ดีสุดแล้วเพราะพี่เต้ก็รักอ๋อมเหมือนลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราอยากทำให้น้องเราหล่อหล่อแบบเป็น
หล่อพี่เต้ว่าหล่อเลย ต้องถ้าคนไปคือหล่อเลยหล่อเหมือนปกติเป็น ไม่มีผิวดำไม่คือขาวใสปกติเลยค่ะเหมือนคนปกติเลยนะคะแต่ว่าเราก็ปรับให้เป็นสีคนปกติเนี่ยค่ะ
น้องคนนี้น่ารักยังไงบ้างคะพี่เต้ ใช่
เท่าที่รู้จักมาคือ น้องเป็นคน ค่อนข้างที่จะเออ ไม่ค่อยหงุดหงิดง่าย ไม่ค่อยโมโห แล้วก็ไม่ค่อยพูดเรื่องของใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นคนน่ารัก การทำงานก็คือง่าย ๆ สบายไม่ไม่ค่อย เอาแบบน้องเป็นอีกคนหนึ่งที่นิสัยดี perfect ในวงการอีกคนแล้วกันพูดรวมๆคือเป็นเป็นเป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่ง แค่นี้ค่ะ
พี่เต้ถามถามวินาทีที่ทราบว่าพี่อ๋อมเสียเป็นไงบ้าง
พี่เต้รู้ตอนเช้าแล้วก็พี่เต้ก็โทรคุยกับน้องอุ๋ม น้องสาวก็เลยคุยว่าอุ๋มบอกว่าพี่เต้ตอนนี้กำลังชุลมุนเลยแต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องนัดพี่เต้ไงก็คือพี่เต้ก็ตีกลับมาจากลาดลีเลย ตีกลับมาก็เพื่อจะมาทานแล้วก็กลับบ้านไปเครื่องสำอางที่ที่เคยใช้กับน้องอ่ะ แล้วก็แต่งให้น้องแล้วก็ให้น้องไว้ในโรงเลย พี่เต้ก็รีบมามาถึงนี่ก็ ศพศพมาถึงสองโมงครึ่งพี่เต้มาถึงสามโมงสิบห้าก็รีบวิ่งเข้าไปเลย แต่บอกว่าพี่เต้ก็บอกว่าน้องหล่อน้องเป็นเทพบุตรน้องคือเทวดา น้องคือสมบูรณ์ที่สุดแล้วค่ะณตอนเนี้ย คือ perfect ที่สุดเลยค่ะพี่เต้ก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเห็นแต่ว่าจริงๆมันเป็นภาพของ ส่วนครอบครัวใช่แล้วแต่ขอบอกว่าน้องหล่อสมบูรณ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคืออ๋อมอรรคพันธ์เหมือนเดิมเลยค่ะ
พี่เต้ขออนุญาต
อืม
ย้อนกลับไปตอนที่พี่เต้บอกว่าพี่อ๋อมเอามาคืนคิวแต่งหน้าพี่เต้เขาหน่อยไหมครับเพราะปกติพี่อ๋อมเขาจะชอบทำงานมาก
อืมเขาบอกว่าผมไม่สบายแต่ว่าน้ำเสียงที่เขาโทรมาบอกว่าแม่แม่ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหายดี เดี๋ยวค่อยมาทำงานกันใหม่เพราะว่าพี่เต้ก็มีภาพที่ถ่ายที่พี่เต้ลงแล้วสุขภาพถ่ายงานด้วยกันเนี่ยเพิ่งจะลงไป แต่ไม่น้อยหรอกพี่เต้ว่าคนไม่สบายอ่ะต้องไปรักษาแต่ว่าเสียงอ๋อมอ่ะเขาบอกแม่เดี๋ยวผมก็หายแล้วเดี๋ยวผมกลับมาทำงานแค่นั้นเองแต่ว่าน้องก็น่ารักคุยตลอดในแซวในไอจีขนาดตอนไม่สบายก็ยังแซวนะถ้าไปเลื่อนอ่านของพี่เต้ดูก็จะเห็น อือฮึ
โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเคค่ะดีค่ะดีค่ะ
ค่ะ